และวันนี้นะคะใช้ดีบอกต่อน้ำจะมาพูดถึงตัวนี้ชื่อว่า Sola คุชชั่น Ultra Matte นะคะคุชชั่นนะคะหรือรองพื้นแล้วก็กันแดดในตัวค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันนะ เพราะว่าเขาเป็นคุชชั่นเนื้อ matte นะคะ ข้างนี้นะคะจะใช้ มือเกลี่ยนะ รอยแดงอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเลย ปิดดีอะ น้ำจะมีรอยเลเซอร์นิดนึงนะคะที่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้ำจะใช้เจ้าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยแหละ tap ไป นี่น้ำให้ดูเขาจะเป็นเนื้อแบบนี้ค่อยๆ tap นี่ค่ะคือฝั่งนี้เซ็ตตัวแล้วนะ จากที่ลงสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นฟองน้ำแล้วก็ฝั่งนี้โดยใช้มือน้ำชอบการใช้มือมากกว่า มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยสู่ธรรมชาติ ตอนนี้นะคะผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าหน้าก็ยังแบบไอ้นี่อยู่นะ หน้ายังเงาเงาอยู่เลยเห็นปะ ที่เงาเนี่ยคือเงาไฮไลท์นะคะ คุชชั่น ของโซลานะคะ จะหลุดไหมเฮ้ยไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะสำหรับโซลาคุชชั่น Ultra Matte ตัวนี้นะคะ จะถามว่า drop ไหมมันก็มีแบบว่า drop บ้างนะ เดี๋ยวน้ำจะเช็ดให้ดูอีกทีนะคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันนะคะ น้ำแนะนำเลยตัวนี้เอาอยู่ อ่ะให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องปกปิดนะคะ อยู่ในระดับดีนะ แต่ว่าถ้าใครมีรอยสิวที่แบบชัดๆอะรอยสิวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำแนะนำเราก็เอาเจ้าคุชชั่นนะคะ tap ไปตามจุดที่เราต้องการแค่นั้นเอง สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ รวมไปถึงร้าน beauty shop ทั่วประเทศเช่นกันค่ะ ราคาซองละ 49 บาทนะคะ เรียกว่าโซลาตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะ
Sola.